พี่น้องเอ้ยนี่ เพิ่นปลูกบ่ค่อยเกิดนะคะนี่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้แม่นั่นกะสีมา เตรียมใส่ข้างเนาะค่ะเนาะ เตรียมใส่ข้างกันยางขายในชาวบ้านนะคะนั่นแหละ กำขายเอาเนาะค่ะ ทุกคนจ๋า นี่ค่ะ เฮากะสีมาใส่ข้างคือเก่าเลยเนาะพี่ทุกคนขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกคนขอบคุณหลายๆค่ะ ขายเนาะค่ะเนาะ เอาไปเก็บขายแบบว่า ได้บ่ได้หลายแต่ว่าเฮาก็กำพี่น้องเนาะ เฮาก็ไปกำขายเนาะค่ะในเมื่อมันบ่หลายเนาะค่ะเนาะ มันบ่หลายเฮาก็เอาแค่ที่ว่าเฮาเฮ็ดได้นะคะทุกคนจ๋าตัวนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดส่งแม่ค้าเด้อค่ะนี่ สวัสดีจ้า อัน เบิ่งบักทั่วเบิ่งค่ะปลูกไว้แปลงอันฟังสาเนาะค่ะเนาะ อันขึ้นยอดงามงาม สวัสดีจ้า อัน เบิ่งบักทั่วเบิ่งค่ะปลูกไว้แปลงอันฟังสาเนาะค่ะเนาะ อันขึ้นยอดงามงามเนาะค่ะเนาะอย่างนี้แหละเราไม่ไว้หลายๆ เขาก็ลงไปเลยค่ะ เอารถส้นไหนก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาแหลมแล้ว เพราะว่าเขาซักคูดขายเนาะค่ะเนาะ เอาไปเก็บขายแบบว่า ได้บ่ได้หลายแต่ว่าเขาก็กำเนาะค่ะแต่ว่าไม่นั่นบ่ตอกนะคะ เพราะว่าเอาไม่ตอกแล้ว ก็สิแล้วนะคะแต่ว่าไม่นั่นบ่ตอกนะคะ เพราะว่าเอาไม่ตอกแล้ว ก็สิแล้วดินก็จะหลวมเลยค่ะแหลม นี่แหละค่ะ วิธีการที่เฮาสิใส่ อันนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่ข้างบักถั่วนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ ทุกคนขอบคุณหลายๆค่ะ ขายเนาะค่ะเนาะ เอาไปเก็บขายแบบว่า ได้บ่ได้หลายแต่ว่าเฮาก็กำ สวัสดีจ้า อัน เบิ่งบักทั่วเบิ่งค่ะปลูกไว้แปลงอันฟังสาเนาะค่ะเนาะ อันขึ้นยอดงามงามปลาแตงนะคะ เมื่อนี้เฮามาส้มปลาทั่วคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สิใส่ข้างค่ะ แต่ว่าเพิ่นน้อยได้แต่ก็ว่า เฮาก็ไปเก็บ สวัสดีจ้า อัน เบิ่งบักทั่วเบิ่งค่ะปลูกไว้แปลงอันฟังสาเนาะค่ะเนาะ อันขึ้นยอดงามงามเนาะค่ะเนาะอย่างนี้แหละเราไม่ไว้หลายๆ เขาก็ลงไปเลยค่ะ เอารถส้นไหนก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาแหลมแล้ว เพราะว่าเขาซักคูดปลาแตงนะคะ เมื่อนี้เฮามาส้มปลาทั่วคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สิใส่ข้างค่ะ แต่ว่าเพิ่นน้อยได้แต่ก็ว่า เฮาก็ไปเก็บดินก็จะหลวมเลยค่ะแหลม นี่แหละค่ะ วิธีการที่เฮาสิใส่ อันนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่ข้างบักถั่วนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะบ่ยากเนาะค่ะเนาะ การใส่ข้างแตงก็บ่ค่อยยากเท่าใดเนาะค่ะในเมื่อเวลามันนั่น มันบ่แหลมเนาะค่ะเนาะมันบ่แหลมเฮาก็เอามีดเนาะค่ะเนาะขายเนาะค่ะเนาะ เอาไปเก็บขายแบบว่า ได้บ่ได้หลายแต่ว่าเฮาก็กำอันนี้เป็นต้นกระเฉดนะคะทนคือกันเนาะค่ะกระเฉดเอาไว้แล้วมันนี่คันมันบ่แหลมเฮาก็เหลาลงไปเนาะค่ะเนาะนี่ ฟันให้มันพี่น้องเนาะ เฮาก็ไปกำขายเนาะค่ะ ในเมื่อมันบ่หลายเนาะค่ะเนาะ มันบ่หลายเฮาก็เอาแค่ที่ว่าเฮาเฮ็ดได้นะคะ ทุกคนจ๋า ตัวนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดส่งแม่ค้าเด้อค่ะนี่ เฮาก็ซัดลงไป นี่ค่ะ นี่แน่นนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็ได้หลายอยู่เด้อค่ะ คันเพิ่นเกิดเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยเกิดเนาะ ตรงนี้เฮาก็มาเอาตรงที่เพิ่นงามๆเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างก็คือย่างขายในชาวบ้านนะคะ นั่นแหละ กำขายเอาเนาะค่ะ ทุกคนจ๋า นี่ค่ะ เฮาก็สิมาใส่ข้างคือเก่าเลยเนาะ ป่าแตงนะคะ มื้อนี้เฮามาชมป่าถั่วคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สิใส่ข้างค่ะ แต่ว่าเพิ่นน้อยได้ แต่ก็ว่าเฮาก็ไปเก็บบ่ยากเนาะค่ะเนาะ การใส่ข้างแตงก็บ่ค่อยยากเท่าใดเนาะค่ะ ในเมื่อเวลามันนั่น มันบ่แหลมเนาะค่ะเนาะ มันบ่แหลมเฮาก็เอามีดเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ เฮาก็ไปกำขายเนาะค่ะ ในเมื่อมันบ่หลายเนาะค่ะเนาะ มันบ่หลายเฮาก็เอาแค่ที่ว่าเฮาเฮ็ดได้นะคะ ทุกคนจ๋า ตัวนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดส่งแม่ค้าเด้อค่ะนี่ แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เพิ่นปลูกบ่ค่อยเกิดนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้แม่นั่นก็สิมาเตรียมใส่ข้างเนาะค่ะเนาะ เตรียมใส่ข้างกัน เฮาก็ซัดลงไป นี่ค่ะ นี่แน่นนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็ได้หลายอยู่เด้อค่ะ คันเพิ่นเกิดเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยเกิดเนาะ ตรงนี้เฮาก็มาเอาตรงที่เพิ่นงามๆเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างก็คือ อันนี้เป็นต้นกระเฉดนะคะ ทนคือกันเนาะค่ะ กระเฉด เอาไว้แล้วมันนี่ คันมันบ่แหลมเฮาก็เหลาลงไปเนาะค่ะเนาะ นี่ ฟันให้มันพี่น้องเนาะ เฮาก็ไปกำขายเนาะค่ะ ในเมื่อมันบ่หลายเนาะค่ะเนาะ มันบ่หลายเฮาก็เอาแค่ที่ว่าเฮาเฮ็ดได้นะคะ ทุกคนจ๋า ตัวนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดส่งแม่ค้าเด้อค่ะนี่ ถ้าอยากให้มันหลักสูงๆ เฮาก็เหลา โอ้ อันเลิกๆ เฮาก็เหลาไม้เนาะค่ะเนาะ เหลาไม้ให้มันแหลมๆนะคะ เฮาก็ดินมันหลวมอยู่ค่ะ เพราะฝนมันตกแฮงเมื่อวานเนาะ บ่ยากเนาะค่ะเนาะ การใส่ข้างแตงก็บ่ค่อยยากเท่าใดเนาะค่ะ ในเมื่อเวลามันนั่น มันบ่แหลมเนาะค่ะเนาะ มันบ่แหลมเฮาก็เอามีดเนาะค่ะเนาะ แหลมๆนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามันบ่แหลมมันสิสักบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าผู้ใดตอนปลูกนาแล้งถ้าอยากสักเข้าเฮาก็ บางคนเขาก็เอาไม้ตอกเอาเนาะค่ะเนาะ อย่างนี้แหละ เหลาไม้ไว้หลายๆ เฮาก็ลงไปเลยค่ะ เอารถส่ำใดก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาแหลมแล้ว เพราะว่าเขาสักคู่ สวัสดีจ้า อันเบิ่งบักถั่วเบิ่งค่ะ ปลูกไว้แปลงอันฝั่งสาเนาะค่ะเนาะ อันขึ้นยอดงามๆ เฮ็ดไปเพื่อว่าเฮาไปย่างเอารายได้จากของนะคะ มื้อละ 5 บาท 10 บาทไปเนาะค่ะ ทุกคนจ้า นี่ค่ะ เฮาก็สิมาใส่คือเก่าเนาะค่ะ วิธีใส่ขายเนาะค่ะเนาะ เอาไปเก็บขายแบบว่า ได้บ่ได้หลาย แต่ว่าเฮาก็กำ ดินก็จะหลวมเลยค่ะ แหลม นี่แหละค่ะวิธีการที่เฮาสิใส่ อันนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่ข้างบักถั่วนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะขายเนาะค่ะเนาะ เอาไปเก็บขายแบบว่า ได้บ่ได้หลายแต่ว่าเฮาก็กำ สวัสดีจ้า อัน เบิ่งบักถั่วเบิ่งค่ะปลูกไว้แปลงอันฟังสาเนาะค่ะเนาะ อันขึ้นยอดงามงามปลาแตงนะคะ เมื่อนี้เฮามาส้มปลาถั่วคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สิใส่ข้างค่ะ แต่ว่าเพิ่นน้อยได้แต่ก็ว่า เฮาก็ไปเก็บบ่ยากเนาะค่ะเนาะ การใส่ข้างแตงก็บ่ค่อยยากเท่าใดเนาะค่ะในเมื่อเวลามันนั่น มันบ่แหลมเนาะค่ะเนาะมันบ่แหลมเฮาก็เอามีดเนาะค่ะเนาะปลาแตงนะคะ เมื่อนี้เฮามาส้มปลาถั่วคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สิใส่ข้างค่ะ แต่ว่าเพิ่นน้อยได้แต่ก็ว่า เฮาก็ไปเก็บแหลมๆนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามันบ่แหลมมันสิซักบ่เข้าเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าผู้ใดตอนปลูกนาแล้งถ้าอยากซักเขาเฮาก็ บางคนเขาก็เอาไม้ตอกเอานะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็ได้หลายอยู่เด้อค่ะคันเพิ่นเกิดเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยเกิดเนาะตรงนี้เขาก็มาเอาตรงที่เพิ่นงามๆเนาะค่ะเนาะข้างล่างก็คือบ่ยากเนาะค่ะเนาะ การใส่ข้างแตงก็บ่ค่อยยากเท่าใดเนาะค่ะในเมื่อเวลามันนั่น มันบ่แหลมเนาะค่ะเนาะมันบ่แหลมเฮาก็เอามีดเนาะค่ะเนาะยางขายในชาวบ้านนะคะนั่นแหละ กำขายเอาเนาะค่ะ ทุกคนจ๋า นี่ค่ะ เฮาก็สิมาใส่ข้างคือเก่าเลยเนาะบ่ยากเนาะค่ะเนาะ การใส่ข้างแตงก็บ่ค่อยยากเท่าใดเนาะค่ะในเมื่อเวลามันนั่น มันบ่แหลมเนาะค่ะเนาะมันบ่แหลมเฮาก็เอามีดเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นต้นกระเฉดนะคะทนคือกันเนาะค่ะกระเฉดเอาไว้แล้วมันนี่คันมันบ่แหลมเฮาก็ เหลาลงไปเนาะค่ะเนาะนี่ ฟันให้มันดินก็จะหลวมเลยค่ะแหลม นี่แหละค่ะวิธีการที่เฮาสิใส่ อันนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่ข้างบักถั่วนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเนาะค่ะเนาะยังงี้เลยเราไม่ไว้หลายๆ เฮาก็ลงไปเลยค่ะ เอารถสันไหนก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาแหลมแล้ว เพราะว่าเขาซักคู่ถ้าอยากให้มันรับสูงๆเฮาก็ เราโอ้อันเลิกๆเฮาก็เหลาใหม่เนาะค่ะเนาะ เหลาใหม่ให้มันแหลมๆนะคะ เฮาก็ดินมันหลวมอยู่ค่ะเพราะฝนมันตกแห้งหมู่บ้านเนาะดินก็จะหลวมเลยค่ะแหลม นี่แหละค่ะวิธีการที่เฮาสิใส่ อันนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่ข้างบักถั่วนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เพิ่นปลูกบ่ค่อยเกิดนะคะนี่ค่ะแต่ว่ามื้อนี้แม่นั่นก็สิมา เตรียมใส่ข้างเนาะค่ะเนาะ เตรียมใส่ข้างกันดินก็จะหลวมเลยค่ะแหลม นี่แหละค่ะวิธีการที่เฮาสิใส่ อันนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่ข้างบักถั่วนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะบ่ยากเนาะค่ะเนาะ การใส่ข้างแตงก็บ่ค่อยยากเท่าใดเนาะค่ะในเมื่อเวลามันนั่น มันบ่แหลมเนาะค่ะเนาะมันบ่แหลมเฮาก็เอามีดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ไปกำขายเนาะค่ะในเมื่อมันบ่หลายเนาะค่ะเนาะ มันบ่หลายเฮาก็ เอาแค่ที่ว่าเฮาเฮ็ดได้นะคะทุกคนจ๋าตัวนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดส่งแม่ค้าเด้อค่ะนี่ปลาแตงนะคะ มื้อนี้เฮามาส้มปลาทั่วคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สิใส่ข้างค่ะ แต่ว่าเพิ่นน้อยได้แต่ก็ว่า เฮาก็ไปเก็บบ่ยากเนาะค่ะเนาะ การใส่ข้างแตงก็บ่ค่อยยากเท่าใดเนาะค่ะในเมื่อเวลามันนั่น มันบ่แหลมเนาะค่ะเนาะมันบ่แหลมเฮาก็เอามีดเนาะค่ะเนาะเฮ็ดไปเพื่อว่าเฮาไปย่างเอารายได้จากของนะคะมื้อละ5 บาท10 บาทไปเนาะค่ะทุกคนจ๋านี่ค่ะ เฮาก็สิมาใส่ที่เก่าเนาะค่ะวิธีใส่ย่างขายในชาวบ้านนะคะนั่นแหละ